สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากำจัดกลิ่นบนเสื้อนะครับและถุงเท้านะครับที่มีกลิ่นติดอยู่นะครับโดยวิธีในการในวันนี้นะครับในการที่ผมจะกำจัดนะครับผมจะใช้นี่เลยครับของที่มีในห้องครัวของเราครับคือน้ำส้มสายชูกลั่นครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมอันนี้ผมมั่นใจว่าต้องมีครับทุกบ้านต้องมีติดไปแน่นอนครับผม สำหรับการทดลองในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์รีเฟซนะครับที่ให้การสนับสนุนในการทดลองในครั้งนี้นะครับผลิตภัณฑ์รีเฟซนะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรอ่อนโยนนะครับใช้กับเด็กได้นะครับแล้วก็คนที่แพ้ง่ายนะครับครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการกำจัดกลิ่นที่อยู่บนเสื้อแล้วก็ถุงเท้าที่เราทำการใช้งานประจำวันนะครับ ซึ่ง เสื้อผมเตรียมมาแล้วครับอันนี้ผมไปขอยืมเสื้อ คนอื่นมานะครับเป็นทีมงานของผมนี่แหละนะครับที่เขากลิ่นตัวแรงมากครับผมและอันนี้คือถุงเท้าครับ อันนี้เป็นถุงเท้าของลูกนะครับ ซึ่งใส่ทุกวันเหม็นแน่นอนครับอันนี้ สังเกตนะครับดำมิดปิงนะครับ และวันนี้พระเอกของเราคือน้ำส้มสายชูกลั่นครับผมที่จะมาใช้กำจัดกลิ่นที่ติดเสื้อครับวิธีการครับเสื้อที่มีกลิ่นขึ้นมาครับผม ปุ๊บ วิธีการนะครับในการเอาน้ำส้มสายชูกลั่นมาทำการดับกลิ่นอยู่บนเสื้อนะครับคือเราสามารถทำได้สองแบบครับสองแบบอันนี้ที่นี้คือยังไงคือเราสามารถกำจัดกลิ่นเฉพาะจุดก็คือบริเวณจุดที่เป็นรักแร้ครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เสื้อเนี่ยเหม็นแล้วก็คนที่มีกลิ่นตัวครับก็จะมีกลิ่นตรงนี้ค่อนข้างแรงที่สุดนะครับและอย่างที่สองคือคนที่มีเหงื่อออกเยอะทั้งตัวนะครับอันนี้คืออาจจะไม่มีกลิ่นตัวครับแต่ว่ามีเหงื่อเยอะทั้งตัวทำให้กลิ่นเหงื่อครับติดอยู่บนเสื้อวิธีนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้ส้มสายชูนี่แหละนะครับเอามาใส่อยู่บนเสื้อครับผมแต่วันนี้ผมจะทดลองอยู่ตรงอ่า บริเวณปีกแรกแล้วนะครับ โดยใช้ส้มสายชูนะครับส่วนถุงเท้าอันนี้เหม็นอยู่แล้วครับอันนี้ผมก็อาจจะทำการเทลงไปเลยให้ชุ่มเลยครับแล้วค่อยนำไปซักครับ วิธีการนะครับก็เปิดส้มสายชูขึ้นมาเลยครับผม หรือว่าจะใส่ถ้วยก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมใช้วิธีแบบนี้เลยเพราะว่าพอดีหัวมันเป็นสามารถฉีดได้นะครับก็นี่ครับ อย่างนี้ เราก็มือครับพรมลงไปเลยให้เปียกครับเปียกชุ่มโดยการพรมนะครับเราต้องเอาให้แบบทั่วๆนะครับอ่าทั่วๆเลยทั่วๆแล้วก็ให้ลักษณะคือบริเวณกว้างหน่อยนะครับเพราะว่าบางที กลิ่นเหงื่อเออเหงื่อเนี่ยบางทีเมื่อมีเหงื่อออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะชุ่มบริเวณบริเวณกว้างครับทำให้ว่าเราต้องต้องกว้างๆหน่อยเพราะว่าจะได้จัดการกลิ่นได้อย่างอยู่หมัดนะครับ โอเค พอทำข้างหน้าแล้วนะครับก็ทำข้างหลังด้วยนะครับเพราะว่าสังเกตไหมครับว่าทำข้างหน้ามันก็พุ่งข้างหน้าครับส่วนข้างหลังมันไม่ทะลุนะครับเราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยหยดเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าเสื้อเจ็บนะครับ นี่ครับเรียบร้อยอันนี้ก็เสร็จปุ๊บเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับ ต่อมาถุงเท้าครับ ถุงเท้าครับถุงเท้าเนี่ยตามปกติคนเรานะครับมันจะมีด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านล่างครับ สิ่งที่เหม็นมากๆเลยครับคือด้านล่างครับเพราะว่าเป็นส่วนที่ ที่เหงื่อเขาจะไปกองกันรวมอยู่ตรงนี้ครับรองเท้าเนี่ยมันไม่มีกลิ่นมันไม่มีจุดเปิดของอากาศนะครับก็จะทำให้เหงื่อเยอะมากครับแล้วก็อย่างนี้เลยครับ เทเข้าไปนะครับเทเข้าไปเลยเทเข้าไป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  นี่ครับเทเข้าไปเลยชุ่มๆครับ จะกำจะขยำนี้ก็ได้ครับอ่ะไม่ไม่ผิดครับ อย่างนี้เลย อย่างนี้ครับ อย่างนี้เอออย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลย ขยำให้ให้เปียกเลยครับ ให้เปียกชุ่มไม่ทั่วเลย หลังจากนั้นนะครับ พักทิ้งไว้ครับสักครู่ครับอ่ะพักไว้สักครู่ แล้วหลังจากนั้นประมาณสักทิ้งไว้ประมาณสักห้าหรือสิบนาทีก็ได้ครับ แล้วก็เอาไปซักในเครื่องซักผ้าตามปกติครับใส่ผงซักฟอกตามปกติเลยครับ แล้วคราวนี้ หลังจากซักแล้วนะครับ เรามาดูกันครับว่าวิธีการใช้น้ำส้มสายชูในการกำจัด กลิ่นที่ติดบนเสื้อและถุงเท้าเนี่ยวิธีการนี้จะใช้ได้ผลหรือไม่ครับ อันนี้นะครับผมก็จะเอา เสื้อนะครับที่มีกลิ่นตัวนะครับ และผมได้ทำการใส่สารกำจัดกลิ่นตัวนะครับ ลงไปเรียบร้อยแล้วลงมาซักครับ เราก็ <coughs> ทั่วๆไปนะครับ เอาผงซักฟอกขึ้นมา ที่เราซักนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ใส่ช่องธรรมดาครับ หรือบางคนจะเป็นเป็นแฟบเหลวก็แล้วแต่นะครับใส่เรียบร้อยครับเสร็จ เปิดเครื่องครับ แล้วก็ทำการปั่นครับตามปกติเลยนะครับ หลังจากซักเสร็จก็นำไปตากแดดให้แห้งนะครับ เมื่อแห้งแล้วนะครับ เราก็มาทดสอบการดมกลิ่นกันนะครับ ว่ามีกลิ่นตกค้างอยู่หรือไม่นะครับ อืม อืม หอม ไม่มีกลิ่นปราศจากกลิ่น หลังจากที่ ได้ทำการจัดกลิ่นกลิ่นตัวก็ไม่ติดเสื้ออีกต่อไปดูถุงเท้าสิ โอ้โห สะอาดมากเลยเนี่ย โอ้โห เหมือนถุงเท้าใหม่เป๊ะเลย กลิ่นคลีนมาก ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ คนที่ดูคลิปผมนะครับ แล้วไม่อยากมาคอยแก้ปัญหานะครับ เรื่องกลิ่นติดเสื้อนะครับ ไม่ว่าเป็นถุงเท้านะครับ หรือว่าเสื้อที่เราสวมใส่ที่เรารักนะครับผม ผมแนะนำเลยครับผลิตภัณฑ์ดีเฟสครับ ช่วยแก้ปัญหานะครับ เกี่ยวกับกลิ่นติดที่เสื้อนะครับ เพียงใช้สเปรย์ดีเฟสนะครับ ท่านก็ไม่ต้องมาคอยแก้ปัญหาแบบนี้ต่อไปครับ